ข่าวเศรษฐกิจนะคะมาเริ่มกันที่การป้องกันการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าที่จำหน่ายให้กับประชาชนนะคะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตโดยกรมการค้าภายในค่ะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนะคะทางด้านของร้อยตรีจักรายยอดมณีรองอธิบดี กรมการค้าภายในนะคะ ลงพื้นที่ที่ห้างโลตัสเนี่ยสาขานอร์ทราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีค่ะแล้วก็ที่ห้างไทยวัสดุสาขารังสิตคลองสี่จังหวัดปทุมธานีก็พบว่าประชาชนเนี่ยยังคงออกมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างต่อเนื่องซึ่งทางห้างโลตัสนำสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันมาลดราคาจำนวนมากทั้งกลุ่มสินค้าอาหารและเครื่องดื่มอย่างเช่นข้าวสารบรรจุถุงซอสปรุงรสกลุ่มของใช้ประจำวันอย่างเช่นสบู่เหลวแชมพูยาสีฟันน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานแล้วก็กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นโทรทัศน์เครื่องซักผ้าตู้เย็นเครื่องฟอกอากาศเช่นเดียวกับห้างไทยวัสดุที่ลดราคาสินค้าหลายกลุ่มอาทิกลุ่มวัสดุก่อสร้างค่ะอย่างเช่นกระเบื้องปูพื้นปูผนังสีทาภายในและภายนอกยาแนวประตูแล้วก็หน้าต่างกลุ่มอุปกรณ์ช่างอย่างเช่นสว่านไฟฟ้าเครื่องเชื่อมเครื่องเจียกลุ่มสุขภัณฑ์อย่างเช่นอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้าและกลุ่มของตกแต่งบ้านอย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้ค่ะโดยรองอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวเพิ่มเติมบอกว่าสินค้าที่ขายดีมากๆในช่วงนี้ก็คือกลุ่มวัสดุก่อสร้างโดยผู้รับเหมาทั้งรายเล็กรายใหญ่แล้วก็ช่างเนี่ยต่างมาเลือกซื้อสินค้าที่ใช้ในงานก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านรวมถึงอาคารสถานที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องเนื่องจากขณะนี้กำลังจะสิ้นสุดฤดูฝนแล้วซึ่งห้างก็เตรียมสินค้าไว้อย่างเพียงพอค่ะมีให้เลือกหลากหลายแล้วก็มีการลดราคาอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีส่วนช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนรวมทั้งกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ